สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรจะมาอบน่องไก่นะคะ วันนี้เราจะอบน่องไก่ค่ะ สูตรยายพรนะคะ สูตรใครก็สูตรมันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็น่องไก่สามน่องนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนี้พี่น้อง เราก็จะใส่พริกป่นนะคะ หนึ่งช้อนแกงนี่แหละค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแหละพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ผงคนอร์หนึ่งช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาเลยค่ะ ยายพรก็กะนี่แหละ ก็คงว่านัว ก็คิดว่านัวนะ อันนี้ก็แล้วเราก็จะใส่พริกซอสพริกนะคะ ของยายพรใส่ซอสพริกด้วยค่ะ ใส่ซอสพริกศรีราชานะคะ หรือซอสพริกอะไรขนาด อันนี้จะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากตามใจชอบนะคะ ของยายพรมีขนาดกลางค่ะ เผ็ดกลางนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ สามช้อนแกงเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ มีพริกไทยนิดหน่อยนะคะ ใครมีรากผักชี กระเทียมพริกไทยก็ตำใส่ก็ได้นะคะ ยายพรไม่มี ยายพรก็ใส่แค่นี้แหละค่ะ กระเทียมไม่ชอบใส่เพราะว่ากลิ่นมัน กลิ่นมันแรงค่ะ ก็เลยเอาแค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็จะมาคลุกให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ คลุกๆไปเลยพี่น้องจ๋า นี่สูตรใครก็สูตรมันค่ะ แบบสูตรนี้อร่อยไม่ต้องทำน้ำจิ้มเลยนะคะ เพราะว่าเรามีพริกผงอยู่ในนี้ด้วย แล้วทุกอย่างกลมกล่อมมากเลย เคยทำหลายครั้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายพรจะหาไอ้อะไรนะ เอาส้อม เดี๋ยวเอาส้อมมาจิ้มจิ้ม เอ่อ ซอสมันจะได้ซึมไปในเนื้อไก่เวลาเราหมักค่ะ ใช้ส้อมจิ้มจิ้มเนื้อไก่นะคะ จิ้มจิ้มจิ้ม เพราะว่าซอสที่เราปรุงเนี่ย ที่หมักเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ มันก็จะได้กลมกล่อมโอ้ยจะได้อร่อยค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ ใส่พริกไปด้วยเราไม่ต้องทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่เลยค่ะ อร่อยค่ะ พี่น้องไม่เผ็ดมาก ใครชอบเผ็ด เผ็ดก็ใส่พริกป่นเยอะๆค่ะ อร่อยค่ะ พี่น้องลองดูนะ นี่ค่ะ แล้วก็จิ้มจิ้มไปเรื่อยๆ จิ้มให้ทั่วเลยค่ะ จิ้มให้ทั่วเลย เวลาเราหมักไว้แล้วก็ เนื้ออะไรนะ น้ำซอสมันก็จะได้ซึมเข้าไปข้างในด้วยค่ะ ยายพรจะหมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ หมักข้ามคืนนะ ถ้าใครไม่ทำจะทำพรุ่งนี้ก็หมักวันนี้ไว้เลย แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ มันจะได้เข้าเนื้อ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็โอเคแล้ว เราจะกินวันนี้ค่ะ นี่ค่ะจิ้มเข้าไป นี่ละพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเนี่ย ก็ทำอย่างเงี้ย หน้าหนาวเราไม่มีเตาย่างเนาะ เราย่างในบ้านก็บาง เราก็จะย่างในเตาอบค่ะ นี่จ้ะ คลุกให้ทั่วเลยค่ะ ยัดเข้าไปข้างในพี่น้องจ้าพริกป่นน้ำซอสในนี่นะก็ยัดเอาเข้าไปใน เนี่ยใต้หนังมันเนี่ยพี่น้องแซ่บ ทำเนี่ยค่ะให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็จะยัดไอ้น้ำซอสเนี่ยเครื่องปรุงทั้งหลายเข้าไปใต้ใต้ปีกมันเนี่ยโอ้ไม่ใช่ใต้ปีกใต้หนังเนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ยเนื้อมันจะได้ซึมเข้าไปข้างในค่ะ ไก่นี่ราคาถูกนะคะไก่ติดกระดูกเนี่ยที่นี่อ่ะที่สวีเดนราคาถูกมาก ถ้าเป็นไก่ล้วนๆน่าจะแพงโลนึงก็จะประมาณเท่าไหร่อ่ะร้อยสามร้อยสี่ร้อยบาทนั่นแหละ ถ้าอันเนี้ย ประมาณร้อยหนึ่งถ้าโลนึงก็ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณร้อยหนึ่งเนาะร้อยร้อยเศษเศษนี่แหละร้อยกว่าๆค่ะ นี่ค่ะเราก็หมักไว้ได้ที่แล้วนะคะเนี่ยยายพรเตรียมเตรียมจะอบแล้วนะคะเพราะว่าเราหมักไว้ครึ่งชั่วโมงผ่าน ครึ่งอะไรนะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะเข้าอบเลยค่ะเราเปิดไฟร้อยยี่สิบห้านะคะให้เตามันร้อนแล้วเราก็เอาเข้าไปอบค่ะเราต้องให้เตาร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอกันค่ะ ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีก็สุกแล้วค่ะเพราะไก่สุกเร็วนะคะพอเหลืองหอม สุกแล้วค่ะได้ที่แล้วค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาดูด้วยกันค่ะ นี่หอมเลย เดี๋ยวปิดเตาก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องปิดเตาก่อนเดี๋ยวเราก็เอาออกมาละที่นี่โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆเลยจ้า ดูสิคะเหลืองอลาม อร่อยค่ะ ต้องมีส้มตำกินด้วยเนาะแต่นี่มีแค่ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะแค่นี้ก็อร่อยแล้ว โอ้ยร้อนมากนี่เสร็จแล้วค่ะพี่น้องน่าอร่อยไหมคะหอมมาก เห็นตรงนี้จะดำหน่อยไม่เป็นไรเราไม่ได้กินหนังนะคะ นี่เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะสุกหุงเรียบร้อยแล้วค่ะอร่อยอร่อยค่ะขอตัวไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะพี่น้องค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ